ที่มีส่วนเล็กๆที่ทำให้เพื่อนๆได้มารวมกลุ่มกันได้มาสร้างความสนุกสนานช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันแล้วก็เพิ่มพลังให้กับชีวิตเพื่อที่เราจะเดินทางต่อไปด้วยกันเจ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ Siam Variety นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับ
ขอบคุณเจ้า
เป็นวันที่
สาวเจียงใหม่นี่เปิ้นว่าคนงามๆต้องงามคู่ความแม่นดีนะเจ้า
20 เมษายนนะครับซึ่งมีการประกวดนะครับผู้สูงวัยนะครับ เป็นปีแรกและครั้งแรกนะครับ
งามขนาดเจ้าแล้วเพื่อนได้ซื้อดอกไม้ฮื้อแล้วหรือยังคะ
ก็ มีผู้เข้าประกวดนะครับ อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้สูงสุดก็
ซื้อนักก่อเจ้า ซื้อนักก่อ
83 ปีนะครับ 83 ปี
เอา popular vote ฮื้อได้นะคะ
แล้ว ก็ผู้เข้าร่วมประกวดก็ประมาณ 30 คนนะครับ เรียกได้ว่าดูกันยาวๆไปเลยนะครับเนาะ
และลำดับถัดไป V26 ค่ะคุณอุบลวรรณกันทาวันค่ะ
มีคณะกรรมการอยู่ 5 ท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมนะครับเยอะเลยทีเดียวด้านหลังนะครับ
เดินทางมาถึงหมายเลข 26 แล้วนะคะ ในค่ำวันนี้มีทั้งหมด 30 ท่านนะคะที่มาประกวดค่ะ
งานนี้จัดที่ข่วงประตูท่าแพนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศการประกวดส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็
ดิฉันลุ้นมากว่าตอนนี้เนี่ยใครจะได้
นะครับผู้เข้าร่วมประกวดนะครับอายุ 60นะครับ
เป็นผู้ชนะในวันนี้นะคะเพราะว่ากินกันไม่ลงเลยค่ะ
แล้วก็
ผมดูไม่ออกเลยครับใครจะได้ตำแหน่งไหน
60ปีขึ้นไป แล้วก็ใส่ชุดล้านนานะครับ
ดูยากครับ
เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ
มาในชุดประกวดสีฟ้านะคะ และเส้นสีน้ำเงินค่ะ สวยงามมากๆค่ะ
สวัสดีเจ้า อุบลวรรณกันทาวังสาวสันทรายเจ้า
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่สยามนะครับ
ด้วยความตื่นเต้น
แกงโฮ Siam Variety นะครับ
แล้วก็ ดีใจอะเจ้าที่ได้มาช่วยกิจกรรมนี้ค่ะ
ก็ชมไปด้วยกัน แสงชัดไหมครับภาพและเสียงชัดเจนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านของชาว
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ข่วงประตู
อายุ
สันทรายนะคะ
ท่าแพนะครับ
69 เจ้า <laughs> เจ้า ขอบคุณเจ้า
ชาวสันทรายขอเสียงหน่อยค่ะ
เอ๊ผมครับ บ้านอยู่ย้ายมาอยู่สันทรายนะ จริงๆเป็นคนอำเภอเมืองครับ
เดี๋ยวนี้สันทรายเจริญมากมากเลยนะคะ
เจริญมากครับ
และลำดับถัดไปค่ะ V27 ค่ะ คุณโสภาตั้งพระกิตติคุณค่ะ
สาวผมป๊อปนะคะในวันนี้ค่ะ ทั้งสิ้นและสบายเข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ
ดนตรีที่บรรเลงนะครับ ก็เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะครับ ช่วงพิธีเปิดงานนะครับก็จะม
งานในวันนี้ยิ่งดึกก็ยิ่งคึกครื้นนะคะ
ี
เที่ยว
ในส่วนของ
มีถนนคนเดินด้วยนะครับเรียกว่านักท่องเที่ยวหนาตาทีเดียวครับ
การแสดงโชว์ด้วยนะครับฟ้อนจ้อง
ฝุ่นก็ไม่มีครับฝุ่น PM ดีขึ้นเยอะครับ สีเหลืองแล้วครับ
สวัสดีเจ้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเจ้าข้าเจ้าโสภาตั้งพระกิตติคุณนะเจ้าเป็นคนประตูเชียงใหม่นี่เองเจ้า อายุ 67 ปี ค่ะ มีครอบครัว มีลูกสามคนแล้ว ลูกคนเก๊าก็ 42 แล้วเจ้า ตอนนี้ก็พอแต่งงานเสร็จก็ไปอยู่ลำปาง แต่ก็มาเจียงใหม่ มาหมั่นเจ้า เดือนนึ่งก็มาอยู่หลายรอบ ความสามารถพิเศษก็คือสามารถฮ้องเพลงได้ แต่บ่ฮู้จะม่วนบ่ม่วนก็ลองฟังดูนะเจ้า
ก็ภาพบรรยากาศนะครับ
แล้วก็
ของถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ก็คึกคักนะครับ แต่ว่าก็จะมีประชาชนคนเชียงใหม่นะครับ มารับชมนะครับ
ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการประตูเจียงใหม่
งานนี้นะครับ ก็จัดเป็นปีแรกนะครับ
เจ้า แล้วก็
ซึ่งการประกวดพระเทพบุตรและเทพธิดาสงกรานต์ก็ผ่านพ้นไปแล้วในวันที่ 13 นะครับ
ตี้ได้อยู่แบงก์แต่ก็ออกก่อน
มีทุกปี นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ
ออกรีไทร์
ส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับพี่ๆ ที่อยากจะชมเต็มๆ นะครับ เต็มคลิปก็
มีความสามารถ
ดูย้อนหลังในไลฟ์สดของโอ๊ตได้นะครับ โอ๊ตไลฟ์สดประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง
ความสามารถเล่นเปียโนนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ
Siam Variety ได้ด้วยนะครับเนาะ
และบอกว่าลูกสาวคนเก๊าอายุ 42 เท่ากับดิฉันเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริง